ประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือ เป็นวัฒนธรรมประเพณีของชาวรามัญ หรือชาวไทยเชื้อสายมอญในเขตลาดกระบัง ที่ยังคงยึดถือและปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปี กำหนดจัดงานในวันอาทิตย์แรกหลังออกพรรษา 1 สัปดาห์ของทุกๆ ปี มีพระสงฆ์มากกว่า 100 รูป มารับบิณฑบาตจากประชาชนทางเรือ สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต และความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของคนไทย ประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือ จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วง ช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา มีการนิมนต์พระสงฆ์มากกว่า 100 รูป ลงเรือมาดขุดด้วยไม้ตะเคียนแบบไร้รอยต่อ จำนวน 60 ลำ นำขบวนด้วยเรือมาดสี่แจวของเจ้าจอมมารดากลิ่น ล่องมาตามคลองลำปะทิวหน้าวัดสุทธาโภชน์ เพื่อรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวมอญที่อยู่ตามริมคลองทั้งสองฝั่ง แสดงให้เห็นถึงความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ความเป็นวิถีถิ่นและความสัมพันธ์ของคนกับสายน้ำ ช่วงกลางวันจะเริ่มพิธีเมื่อรับบิณฑบาตเสร็จประมาณ 11 นาฬิกา เป็นการถวายภัตตาหารด้วยชุดสำรับข้าวหวาน ที่สวยงามและหลากหลายแด่พระสงฆ์มากกว่า 100 ชุด โดยเฉพาะชุดสำรับข้าวหวานของเจ้าจอมมารดากลิ่น เมื่อครั้งที่ท่านเคยเป็นเจ้าภาพจัดสำรับข้าวหวานถวายพระสงฆ์ และถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี จะถูกนำมาจัดถวายเฉพาะในงานประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือเท่านั้น ช่วงบ่าย เป็นการแข่งขันเรือพาย เรือที่ใช้แข่งขันเป็นเรือมาดพื้นบ้านที่มีอยู่ในท้องถิ่น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคี และความร่วมมือร่วมใจของคนในท้องถิ่น อีกทั้งยังสร้างความสนุกสนานและความผ่อนคลายให้แก่คนในท้องถิ่น
พูดถึงการเติบโต ต้องพูดว่าเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของประเพณี ถ้าคนในท้องถิ่นไม่ให้ความร่วมมือนะคะหรือช่วยกันรักษาไว้นะมันก็จะค่อยๆหมดไปนะคะค่อยๆหมดไปเพราะฉะนั้นมีอยู่ทางเดียวที่ว่าจะรักษาวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นให้คงอยู่เนี่ยจะต้องร่วมกันทุกฝ่ายอันดับแรกก็คือคนในชุมชนคนในท้องถิ่นอย่างเช่นเรือที่พระลงอย่างเงี้ย ปัจจุบันนี้ที่วัดสุทธาโภชน์เนี่ย4 ปีเนี่ยจะบูรณะทีนึงเพราะนั้น มันก็จะไม่สูญหายมันก็จะคง รักษาความสมบูรณ์ หรือชุดสำรับข้าวหวานเนี่ย ชุมชนในรอบๆวัดสุทธาโภชน์นี้มีแทบทุกบ้าน ถ้าลูกหลานรุ่นต่อไปเนี่ยรักษาไว้สืบต่อจากปู่ย่าตายายพ่อแม่ นะคะ คิดว่าประเพณีนี้จะ ไม่สูญหายอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ความ ร่วมมือ การให้การสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนตรงนี้ก็สำคัญมากเลยโดยเฉพาะยิ่งหน่วยงานภาครัฐ จะต้องเห็นความสำคัญให้ความสำคัญในเรื่องของประเพณีนี้ นะคะแล้วเข้ามาสนับสนุนซึ่งน่าภาคภูมิใจตรงที่ว่า กรุงเทพมหานคร ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้ในประเพณีนี้แล้วก็มาจัดให้ ตักบาตรพระร้อยทางเรือ ของวัดสุทธาโภชน์นี้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของกรุงเทพมหานครแล้วทางกรุงเทพมหานครก็ได้มีส่วนร่วมอย่างมากในการประชาสัมพันธ์งานนี้ ในอนาคตต่อไปก็คือ อยากให้ประเพณีนี้ ได้อยู่คู่กับท้องถิ่นถ้า3อย่างนี้ ชุมชน ภาครัฐ ภาคเอกชนไม่ทิ้งกัน ประเพณีนี้จะยังคงอยู่ให้กับลูกหลานสืบต่อไป